ครับสวัสดีนะครับ พี่ๆน้าๆนะครับ ลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ผมช่างเสนะครับเดี๋ยวผมขอตั้งขากล้องแป๊บนึงครับ เดี๋ยวสักครู่ครับโทษทีครับ อุ้ย วันนี้ก็มาอัปเดตนะครับ มาอัปเดตให้พี่ๆน้าๆนะครับลูกค้าได้ชมกันนะครับ นะครับกราบสวัสดีนะครับอย่างเป็นทางการ <laughs> นะครับ ผมช่างเสสกลนะครับวันนี้ก็ ค่ำแล้วนะครับ ห้าโมงนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับจะหกโมงแล้วนะครับ เพิ่ง เพิ่งเคลียร์งานนะครับเพิ่งเคลียร์งานเสร็จนะครับ ตัวนี้ก็คือผมเซาะร่องนะครับ เซาะร่องฝังรางเรียบร้อยแล้วนะครับ เซาะร่องฝังรางเรียบร้อย นะครับ เซาะร่องฝังรางเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ก็คือผมจะเก็บรายละเอียดนะครับพรุ่งนี้ก็คือเก็บรายละเอียดตรง ตรงตรงนี้แล้วก็ ตรงกระโจมนี้นะครับเก็บรายละเอียดแล้วก็เจาะ รูน็อตแล้วก็ น่าจะได้ขัดลงสีนะครับเป็นน่าจะเป็นวัน น่าจะเป็นวันถัดไปนะครับน่าจะได้ขัดขัดละเอียดนะครับแล้วก็ลงสีให้ ชุดนี้นะครับน่าจะไม่เกิน น่าจะไม่เกินอาทิตย์หนึ่งนะครับเต็มที่น่าจะไม่เกินหนึ่งอาทิตย์นะครับน่าจะได้จัดส่งเนาะ น่าจะได้จัดส่ง นะครับ เดี๋ยวของลูกค้าท่านไหนเดี๋ยวผมจะทักไปแจ้งลูกค้าเนาะ ว่าของลูกค้าคนไหนมั่งลำไหนก็บอกไหนเนาะ นะครับ ตัวนี้ก็มีรางอลูทั้งหมดสี่กระบอกนะครับมี กำคอร่องนิ้ว นะครับแล้วก็กำคอของตัวนี้ของพี่ วิชาญวิชาญเอ้ยใช่ใช่พี่วิชาญตัวนี้ของพี่วิชาญเนี่ย รางตันต้องแกะลายคอโคตรเท่ นะครับ ทับบ่า นะครับ แล้วก็มีมือสอดปืนศูนย์มือสอดนะตัวนี้ตัวนี้ติดศูนย์ นะครับตัวนี้ติดศูนย์เล็งผมจะทำหลังอ่อนหน่อยครับเพราะว่า รางอลูจะทำหลังอ่อนหน่อยถ้าลูกค้าไม่อยากติดศูนย์ติดศูนย์เล็งก็ถอดศูนย์เล็งออกแล้วก็ เล็งรางได้ปกติเนาะเล็งรางได้ปกติหรือว่าติดศูนย์เล็งก็พอดีเลย ปึ๊บ นะครับ ทรงมือสอดตัวนี้สวยครับ นะครับสวย แล้วก็ปืนศูนย์นะครับนี่ นะครับปืนศูนย์ที่ลูกค้าสั่งมา ถ้าเป็นปืนศูนย์รางไม้ตัวนี้ แอล หนึ่ง นะครับตัวนี้ แอล หนึ่ง ตรงกัดลายจะเป็นแบบนี้ แอล หนึ่ง ครับ นะครับ แอล หนึ่ง จับขวานะครับเป็นงานลูกค้าถนัดขวา นะครับลูกค้าถนัดขวาตัวนี้ รอศูนย์ชุดศูนย์มาก่อนนะครับผมจะเจาะเจาะเอใส่ ชุดศูนย์นะชุดศูนย์ยังไม่มาก็เลยยังไม่ได้เจาะตัวนี้พรุ่งน่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับเก็บรายละเอียด ชุดศูนย์มาถึงวันนี้นะครับ นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเก็บรายละเอียดให้อีกทีหนึ่งนะครับ นะครับปืนศูนย์ เวลาติดศูนย์มันจะพอดีนะครับเวลาเราติดศูนย์ นะครับมันจะพอดี นะครับ เดี๋ยวผมพามาดูใกล้ๆครับ เนี่ยครับ เนาะ นี่นะครับ ก็มาอัปเดตให้ลูกค้าพี่ๆน้าๆได้ชมกันนะครับ นะครับก็คือชุดนี้ก็เสาะร่องฝังรางเรียบร้อยนะครับ เสาะร่องฝังรางอะไรเรียบร้อยแล้ว นะครับ น่าจะไม่เกินอีกน่าจะไม่เกินอาทิตย์หนึ่งครับเต็มที่น่าจะไม่เกินหนึ่งอาทิตย์นะครับก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยเนาะพร้อมส่งชุดนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ขอ จบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับพี่ๆนะเดี๋ยวผมจะเก็บของกลับบ้านแล้วนะครับมันจะค่ำแล้วนะครับ ก็มาอัปเดตให้พี่ๆนะๆได้ชมกันนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็ต้องได้รอคิวสามเดือนนะครับเพราะว่า ผมติดคิวลูกค้าเยอะอยู่นะครับต้องลูกค้าต้องได้รอคิวนานหน่อยนะครับ เนาะ ต้องได้รอคิวสามเดือนเลยครับผมนะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผม สวัสดีครับ